บ่ ฮะ
บ่รู้เรื่อง
บ่รู้เรื่องเลย
แกบ่รู้เรื่อง
เคยเข้าวัดอยู่บ่
เขาเราไปวัดดี
ไปอยู่
ไปทำบุญไปอยู่
ไป
ไปอยู่
จำศีลก็ไปบ่
บ่ได้จะไปจำศีลกับ
จำศีลบ่ได้จำดอก
บ่เนี่ยก็ไป
ไปวัดอะไปอยู่
วันพระธรรมดานั่นแหละ
วันธรรมดาเนี่ยไปวันพระเนี่ย
อายุเท่าไรแล้วนะ
71
ลูกสาวบ่เถอะขับรถมาส่งกินเนี่ย
ลูกหลาน
หลานเพิ่นพาหลานนี่นะไปไสบ่ได้ย้อนหลาน
หลานก็บ่ให้มาน้ำหลานกินเนี่ย
บักอันนั่นละป่วยคือบ่ให้เพิ่นมาเบิ่งให้
นี่
คนป่วย
ไปแล้ว
ฮะ
มันไปบ้านกิน
ไป <coughs> พักแล้วว่ามันบ่เป็นหยังบ่ถึงมื้อ
ฮะ
หมอว่า มันเป็นอันแล้ว
เอาเดี๋ยวไปบ้านเราแหละกันนั่น
เราไปเที่ยว
แจ
เราน่ะป่วยหลาย
ยาแล้วมั้งนี่ไปเที่ยว
กเราก่อนกันอ๋อคิดถึงลิ้นปี
บอก
ยอมป้าคิดถึงลิ้นปีแล้วเนี่ย
เออ
ใจนั่งใส่ดินปี
รู้จักลิ้นปีบ่
นั่ง
เจ้าของเนี่ยนั่งสมาธิเออ
สมาธิจักหน้อยแล้วก็คิดถึง
คิดถึงลิ้นปี
คิดถึงใจซะน้อย
นึกคิดถึงจดจ่อพระปองลิ้นปีเนี่ยเอาถูกแก ทักถูกทักถากดอก เอาประคองกระจี้เพ่งที่ลิ้นปี คิดถึงลิ้นปีประคองมาละจี้เพ่งที่ลิ้นปีนั่นแหละบีบให้น้อยเท่ากับปลายเข็มนั่นแหละครับ ทะลุจากลิ้นปีไปแล้วก็มาถึงลิ้นปีใหม่ นึกถึงแล้วก็ประคองให้อยู่ตรงลิ้นปีนั่นแหละคิดถึงลิ้นปีเป็นอารมณ์เพ่งที่ลิ้นปีนั่นแหละพุ่งพุ่งแล้วออกบรรลุ บรรลุแล้ว กิเลสแตกแล้ววางแล้วอาการวางเองอ่ะอาการจิตวางเองนะมีอาการวางเองนะบรรลุธรรมดู